สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคยค่ะ พบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาเฉลยแบบฝึกหัดในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ ไปดูค่ะข้อ1นะคะ เขาถามว่าการค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้สำริดซึ่งอยู่ไกลจากแหล่งหลอมโลหะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ เด็กๆตอบไปแล้วใช่ไหมคะเฉลยเลยค่ะ ตอบนะคะ ข้อ1ค่ะ การติดต่อค้าขายระหว่างชุมชนนะคะ เพราะอะไร เพราะแสดงให้เห็นถึงการติดต่อกันระหว่างชุมชนนะคะ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนต่างๆนั่นเอง ต่อไปข้อ2ค่ะ หลักฐานใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุด ใน4ข้อนี้นะคะ มีอะไรบ้าง มีขวานหินขัด เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับจากโลหะ โครงรูปร่างโครงกระดูกมนุษย์นะคะ เฉลยค่ะ เฉลย3นะคะ เพราะอะไร เพราะเครื่องประดับโลหะเนี่ย เป็นการที่มนุษย์สามารถทำเครื่องประดับได้ โดยที่เขามีความรู้ที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น ความรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของโลหะ การถลุงโลหะ การหลอมโลหะ ซึ่งความรู้เหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ3 ข้อใดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยค่ะ ทางประวัติศาสตร์นะคะ แปลว่ามนุษย์มีอะไรแล้ว มีตัวอักษรแล้วนั่นเองค่ะ เฉลยค่ะ เฉลยหลักศิลาจารึกนะคะ เพราะหลักศิลาจารึกเป็นหลักฐานที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ ทั้งการปกครองทั้งเศรษฐกิจทั้งทางสังคมของสมัยสุโขทัยค่ะ ข้อที่4 สมัยสุโขทัยเริ่มเมื่อใดนะคะเฉลยเลยนะคะ เริ่มเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตเสด็จขึ้นครองราชย์ค่ะ เพราะว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของสมัยสุโขทัยค่ะ ข้อ 5 เหตุการณ์ในข้อใดเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นสมัยธนบุรีนะคะ สมัยธนบุรีนะคะ เฉลยก็คือการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นั่นเองนะคะ เพราะสมัยธนบุรีเริ่มขึ้นภายหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกำลังคนไปกอบกู้เอกราชจากเหตุการณ์การเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่2จากนั้นพระองค์จึงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงค่ะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อใดเป็นหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองนะคะจำได้เนาะ เฉลยค่ะ หนังสือทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นมาภายหลัง หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ที่เรียบเรียงขึ้นจากหลักฐานชั้นต้นก็คือหนังสือประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรี นะคะต่อไปข้อ 7พาวิดาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ได้ชมหลักศิลาจารึก เครื่องปั้นดินเผา พระราชพงศาวดารลูกปัดหิน จากข้อความนะคะ ข้อใดเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งหมดเฉลยนะคะ ก็คือหลักศิลาจารึกนะคะ กับอะไร กับพระราชพงศาวดารค่ะ เพราะหลักศิลาจารึกและพระราชพงศาวดารเป็นหลักฐานที่บันทึกด้วยตัวอักษร เช่น เรื่องราวหรือคำบอกเล่า ส่วนเครื่องปั้นดินเผาและลูกปัดหินเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ หลักฐานชั้นต้นในข้อใดทำให้ทราบวิถีชีวิตของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ เฉลยนะคะคำว่าก่อนประวัติศาสตร์เด็กๆต้องรู้ว่าเขายังไม่มีตัวหนังสือนั่นเองนะคะ คำตอบคือภาพวาดบนผนังถ้ำค่ะ เพราะมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ จึงใช้การวาดภาพบนผนังถ้ำบอกเล่าถึงวิถีชีวิตนะคะ ข้อที่ 9 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหลักฐานชั้นต้นนะคะเฉลยเลยค่ะ หลักฐานชั้นต้นก็คือหลักคำ บันทึกจากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ เพราะว่าหลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ หรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึกคำบอกเล่าของผู้ที่มีส่วนร่วมหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์นั่นเองค่ะ 10นะคะ การศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เฉลยนะคะ เข้าใจวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในอดีตนะคะ เพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นร่องรอย แสดงถึงการใช้ชีวิตของมนุษย์นะคะ การศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จึงทำให้เข้าใจวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในอดีตค่ะ เฉลยไปแล้วเราไปทบทวนอีกนิดนึงนะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เราจะแบ่งออกเป็น2ยุคก็คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยังไม่มีตัวอักษรนะคะ เพื่อบันทึกเรื่องราว แต่สมัยประวัติศาสตร์ก็จะมีตัวอักษรเพื่อบันทึกเรื่องราวแล้วนั่นเองนะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็จำแนกได้เป็นยุคหินและก็ยุคโลหะค่ะ สมัยประวัติศาสตร์ก็จำแนกเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ยุคหินคือยุคที่มนุษย์นำหินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ แบ่งตามลักษณะของหินนะคะ แบ่งออกไปเป็น3ยุคก็คือหินเก่า ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่นะคะ ส่วนยุคโลหะก็คือยุคที่มนุษย์สามารถนำโลหะมาใช้ประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้แล้วนะคะ เช่น สำริดหรือว่าเหล็กนั่นเองค่ะ เป็นสมัยประวัติศาสตร์นะคะ สมัยประวัติศาสตร์ คือสมัยที่มนุษย์รู้จักคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวแล้วนะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์ไทย นักประวัติศาสตร์อาจใช้เหตุการณ์สำคัญในแต่ละช่วง แต่ละเวลาเป็นการเช่นการตั้งเมืองหลวงเป็นเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยนะคะ ดังนี้นะคะ สมัยก่อนสุโขทัยนะคะ เริ่มต้นเมื่อมีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรในดินแดนไทยนะคะ ในราวๆพุทธศตวรรษที่ 12 กลุ่มคนที่ตั้งถิ่นฐานเป็นบ้านเมืองนะคะ ก็มีแคว้นต่างๆในแผ่นดินไทยนะคะ แคว้นสำคัญก็คือ แคว้นทวารวดี แคว้นหริภุญชัย แคว้นศรีวิชัย แล้วก็แคว้นตามพลลิงค่ะ และสมัยที่ 2 คือสมัยสุโขทัย เริ่มจากปีที่พ่อขุนศรีอินทราทิตขึ้นครองราชย์และสถาปนาสุโขทัยเป็นเมืองหลวง จนกระทั่งสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยานะคะ ประมาณปีพุทธศักราช 1792 และถึงปี 2006 ค่ะ ไปคือสมัยอยุธยานะคะ สมัยอยุธยาเริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทองนะคะ ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงจนกระทั่ง ถึงปีที่กรุงศรีอยุธยาแตกในครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นช่วงระหว่างพุทธศักราช 1893 ถึง 2310 รวมระยะเวลาของกรุงศรีอยุธยาก็คือ 417 ปีนั่นเองนะคะ สมัยธนบุรีค่ะ เป็นสมัยที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงนะคะ จนกระทั่งถึง ปีสุดท้ายของรัชกาลซึ่งเป็นระหว่างช่วงเวลาก็คือพุทธศักราช 2310 จนถึงพุทธศักราช 2325 รวมระยะเวลาก็คือ 15 ปีนั่นเองค่ะ สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก็คือสมัยปัจจุบันนะคะ เริ่มจากปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นช่วงระหว่างเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 2325 จนถึงสมัยปัจจุบันค่ะ จากไทยนะคะ มีพัฒนาการมาอย่างยาวนานนะคะ โดยแต่ละอาณาจักรได้สถาปนาราชธานี หรือศูนย์กลางการปกครองในช่วงเวลาต่างๆกันนะคะ ตามลำดับได้แก่อาณาจักรสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์นะคะ ดังเส้นเวลาอันนี้ค่ะ และที่ครูปาพาเด็กๆร้องบ่อยๆ ก็คือ สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ 1792 1893 2310 และ 2325 นะคะ นะคะ นี่ก็เป็นภาพนะคะ จำลองนะคะ สมัยตอนที่พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นผู้นำคนไทยที่ขับไล่อิทธิพลของขอมออกไปนะคะ แล้วก็ทรงสถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีเมื่อประมาณพุทธศักราช 1792 ค่ะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ ภาพรวมวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ และภาพนี้ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตจังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่สมัยต่อมานะคะ สมัย อยุธยาค่ะ โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ พระเจ้าอู่ทองนะคะ ทรงเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นใน พุทธศักราช 1893 ค่ะ พระองค์ทรงโปรดให้สร้างพระราชวังขึ้นที่ตำบลหนองสโหนหรือบึงพระรามนะคะ ทำเลที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาอยู่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านหลายสายนะคะ ที่สำคัญก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีค่ะ สามแม่น้ำนี้นะคะไหลมาบรรจบกันทำให้ลักษณะ ของกรุงศรีอยุธยามีลักษณะคล้ายเป็นเกาะนะคะ แผนผังนี้เลยนะคะ ผังเมืองตรงนี้ก็จะเป็นการ วาดภาพโดยบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์นะคะ อันนี้เป็นการวาดภาพตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้สถาปนาขึ้นมานะคะ ทำเลที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาเหมาะแก่การตั้งทำเล เพราะมีปัจจัยดังนี้ค่ะ 1นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกโดยเฉพาะการปลูกข้าวนะคะ ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ 2 มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ ซึ่งสะดวกแก่การคมนาคมและติดต่อค้าขายกับหัวเมืองต่างๆนะคะ และก็อยู่ใกล้กับทะเลด้วยนะคะ ข้อที่ 3 มีความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ก็คือการสู้รบนะคะลูก มีความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์ เพราะเนื่องจากมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะนะคะ เวลามีน้ำขึ้นเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนเป็นปราการธรรมชาติป้องกันข้าศึกนั่นเองนะ ดูยังภาพแผนผังอันนี้นะคะ นี่เมืองกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็แม่น้ำไหลผ่านนะคะ สามสายหลักๆเลย และมีลักษณะคล้ายเกาะเลยนะคะ แล้วก็ในเมืองเองนี่ก็มีการขุดคลองนะคะ เพื่อสะดวกในการเดินทางนั่นเอง เดินทางส่วนใหญ่ทางอยุธยาจะเดินทางทางเรือค่ะ ไปเป็นสมัยกรุงธนบุรีนะคะ โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สถาปนาขึ้นมา หลังจากที่กรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่งตั้งมั่นมานานถึง 417 ปี ได้เสียกรุงไปนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้กอบกู้เอกราชได้ภายในเวลาเพียงแค่ 7 เดือนค่ะนะคะ รวบรวมไพร่พลและก็เป็นผู้นำทัพออกไปกอบกู้เอกราชนะคะ พระองค์ทรงไปตั้งเมืองหลวงที่ธนบุรีค่ะ สาเหตุที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะตัดสินใจเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่แทนกรุงศรีอยุธยาก็มีดังนี้นะคะ กรุงศรีอยุธยา ถูกทำลายจนชำรุดทรุดโทรมนะคะยากแก่การบูรณะให้ดีขึ้นได้นะคะ2นะคะกรุงศรีอยุธยามีอาณาเขตกว้างขวางเกินกว่ากองกำลังที่มีอยู่จึงยากแก่การปกป้องบ้านเมืองค่ะและ3นะคะข้าศึกรู้ทิศทางและภูมิประเทศเป็นอย่างดีนะคะทำให้เสียเปรียบด้านการทำศึกสงครามนะคะส่วนกรุงธนบุรีบ้างกรุงธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็กเหมาะกับกองกำลังที่มีอยู่นะคะและ2นะคะกรุงธนบุรีตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาจึงสะดวกแก่การติดต่อค้าขายกับต่างชาติค่ะและข้อ3นะคะถ้าหากข้าศึกยกทัพมาเกินกำลังของกรุงธนบุรีจะต้านทานได้ก็สามารถย้ายไปตั้งมั่นที่จันทบุรีได้สะดวกค่ะ ดูภาพแผนผังนะคะเมืองกรุงศรีอยุธยานะคะนี่คือกรุงศรีอยุธยากับกรุงธนบุรีค่ะและตรงนี้นี่เองที่บอกว่าเป็นที่ตั้งของกรุงธนบุรีปากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสะดวกแก่การค้าขายนั่นเองนะคะ สมัยต่อไปเป็นสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะเป็นแผนที่ฝั่งธนบุรีนะคะ ของเดิมนะคะธนบุรี นะคะและตรงนี้ก็เป็นฝั่งกรุงเทพมหานครนะคะย้ายมาจากธนบุรีก็มาตั้งเมืองใหม่ที่รัตนโกสินทร์นะคะ โดย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ สร้างเมืองหลวงนะคะ สวยงามตระการตานะคะตั้งแต่พุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบันก็รวมๆแล้ว 239 ปีค่ะที่กรุงรัตนโกสินทร์ยังตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แผนภาพเส้นเวลาสรุปการสถาปนาอาณาจักรไทยนะคะพัฒนาการอาณาจักรไทยก็คือพุทธศักราช 1792 สถาปนาโดยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีพระองค์นี้นะคะ ต่อไป พุทธศักราช 1893 สถาปนากรุงศรีอยุธยาโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ค่ะ นี่พระองค์นี้นะคะต่อไปพุทธศักราช 2310 สถาปนากรุงธนบุรีโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะหลังจากกอบกู้เอกราชสำเร็จก็ไปสถาปนากรุงธนบุรีค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะและต่อไปพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีค่ะ นะคะสำหรับ อาทิตย์นี้คลิปนี้นะคะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แค่อยากจะบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเจอกันค่ะในตอนเปิดเรียนมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ